สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ReachInnerSelf Program ค่ะ เป็นห้องเรียนแห่งการเรียนรู้ในการที่จะทำให้ทุกท่านเข้าใจตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะคะ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจตัวเองให้ลึกซึ้งมากขึ้นในมุมมองของความรักและการมีสัมพันธภาพค่ะ วันนี้ครูอ้อมีภาพมาให้เลือกนะคะ เป็นดอกไม้ 4 แบบด้วยกันค่ะครูอ้อนำข้อมูลนี้นะคะมาปรับปรุงแล้วก็ดัดแปลงมาจาก gostika.com นะคะ ต้องขอขอบคุณแหล่งข้อมูลหลักไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็นำมาวาดรูปใหม่นะคะ แล้วก็มาปรับปรุงให้มันเหมาะสมกับสภาพความเป็นคนไทยนะคะ สมมุติว่าตอนนี้เราเป็นผีเสื้อนะคะ ลองดูสิคะว่า ดอกไม้ดอกไหนที่ดึงดูดให้เจ้าผีเสื้อตัวเนี้ย ไปโฉบนะคะ ไปโฉบไปดอมดมดอกไม้ทั้ง4ดอกนี้นะคะ เราจะเลือกดอกไม้ดอกไหนนะคะ จะมีดอก A นะคะ ก็สีน้ำเงินน้ำเงินหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีดอก B ซึ่งเป็น2ดอกออกสีแบบชมพูอมส้มเล็กๆ แล้วก็จะมีตรงบริเวณโคนดอกนี่นะคะ ก็เป็นออกสีเหลืองๆส้มๆค่ะ แล้วก็ส่วนดอก C นะคะ C ก็จะมีแค่3ดอกเนี่ยแหละค่ะ ตรงๆง่ายๆนะคะ ใบเบยก็ไม่มีนะคะ แล้วก็ ดอก D นะคะ ก็จะเป็นดอกไม้สีน้ำเงินนะคะ ก็จะมีหลายดอกทีเดียวค่ะนะคะ ดอกไม้ประเภทไหนดึงดูดเรามากที่สุดนะคะ ก็ช่วยเขียนคำตอบไว้ในคอมเมนต์เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ฟังเฉลยค่ะนะคะ ซึ่งแต่ละดอกก็จะมีความหมายที่ไม่เหมือนกันนะคะ ขออนุญาตเฉลยท่านที่เลือกดอกไม้ดอกแรกนะคะ ท่านที่เลือกดอกไม้ดอก A นะคะ หรือดอกไม้ดอกแรกเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นผีเสื้อเนี่ย เราน่าจะโฉบที่ดอกนี้แหละนะดอกนี้เลยนะคะ ท่านใดก็ตามค่ะที่เลือกคำตอบนี้จะสะท้อนว่า คุณเป็นคนที่จะรู้สึกมีความสุขมากขึ้น ถ้าพบว่าตัวเองกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ เรียกว่าถ้ารู้สึกปิ๊งกับใคร หรือมีใครมาปิ๊งแล้วเราปิ๊งด้วยอะไรอย่างเงี้ย จะรู้สึกมีความสุขแบบมีชีวิตชีวานะคะ ถ้าวิเคราะห์ ภาวะจิตใจก็จะพบว่าคุณไม่ใช่เป็นคนที่กระหายในความสัมพันธ์อย่างไม่ลืมหูลืมตานะคะ คุณไม่ได้พยายามที่อยากจะเข้าไปเรียกว่าไปมีสัมพันธ์กับใครเพื่อผลประโยชน์นะคะเพียงแต่ว่าถ้าคุณรู้สึกชอบ ความรู้สึกที่อยู่ในความสัมพันธ์เท่านั้นเอง แต่ไม่ได้ต้องการจะไปแสวงหาผลประโยชน์ใดๆนะคะ ทีนี้คุณก็จะเป็นคนที่จะมีความสุขมากขึ้น ถ้าได้รับการเติมเต็ม ได้รับความรู้สึกเมื่อเราได้อยู่กับคนพิเศษ คนที่เราชอบค่ะ มันจะดีมาก จะรู้สึกมีความสุขมากกับประสบการณ์พิเศษพิเศษนะคะ ที่เราได้อยู่กับคนที่เรารัก หรือได้ร่วมทำสิ่งเล็กๆ ที่เรียกว่ารักอะไรเงี้ยกับคนที่เรารักนะคะ ก็ออกแนวเหมือนโรแมนติกเหมือนกันนะคะ คุณจะรู้สึก มั่นคง เวลาที่ได้อยู่กับคนที่คุณรักค่ะ เรียกว่าความรู้สึกมั่นคงในความรักเนี่ย มันทำให้คุณรู้สึกมีความสุขนะคะ คุณคิดว่าการใช้ชีวิตเพียงลำพังเนี่ยมันไม่สนุกสำหรับคุณค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นท่านใดที่รู้สึกว่า กำลังโสดอยู่ แล้วเลือกดอกไม้ดอก A น่ะก็ควรจะต้องหาคนในความสัมพันธ์ว่าอย่างนั้นเถอะ คุณจึงมีแนวโน้มที่จะแบบว่าอาจจะชอบออกเดทนะคะ หรือการหาใครสักคนหนึ่ง แม้ว่าคุณจะเขาเรียกว่าไม่ต้องไปพึ่งพาใครให้มีความสุข แต่คุณก็ต้องการที่จะมีสัมพันธภาพที่ดีกับใครสักคนหนึ่งนะคะ ในข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่ครูอ้อหามานะคะ gossika.com เขาบอกว่าคนที่เหมาะกับคุณคือคนที่เลือกดอกไม้ดอก B เดี๋ยวลองฟังในคลิปต่อไปนะคะว่าจะเป็นอย่างไร ครูอ้อขออนุญาต pick a heart ให้สักอันหนึ่งนะคะว่ามันจะได้อะไร นี่ครูอ้อก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะคะอ่ะทีนี้มันจะเป็นรูปครูอ้อวาดเองแหละนะ เป็นรูปหัวใจว่า pick a heart ให้นะ ถือว่าเป็นพลังงานดึงดูดแล้วกันให้ได้อันนี้นะคะ โอภาพนี้เป็นแบบตะแคงเนาะไม่ได้จับมันตะแคงนะ มันจะตะแคงคอมพิวเตอร์มันเก่งนะ มันจะตะแคงของมันเอง นี่คำว่าทำไม สัมพันธภาพใด ๆ ก็ตาม สมมติว่าถ้าคุณกำลังมีสัมพันธภาพอยู่คบกับใครสักคนหนึ่งอยู่ แล้วมันตะแคงแบบเนี้ย มันจะสะท้อนถึงบางครั้งที่เวลาที่คุณคบหากับใครนะคะ บางทีนะคุณก็รู้เหตุผลอยู่แล้ว ไม่ต้องไปถามเขาหรอกค่ะ บางทีการไปถามว่าทำไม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 มาช้าทำไมยังไม่มาทำไมเป็นคนแบบนี้ทำไมทำไมอันเนี้ยมันไม่ได้เป็นคำถามที่คุณอยากรู้นะ แต่มันเป็นคำถามที่มันบี้อะแล้วมันเป็นคำถามที่ทำลายสัมพันธภาพดีๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนที่มีความสุขกับการที่จะต้องมีสัมพันธภาพกับใครสักคนหนึ่งคุณควรจะต้องรักษาสัมพันธภาพ เพราะฉะนั้นเรียนรู้นะคะ มีสติก่อนที่จะถามคำว่าทำไม เพราะบางทีคุณไม่ต้องการเหตุผลหรอก คุณแค่แบบเหมือนแบบอยากจะบี้นะคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ ฝึกขอบคุณ ฝึกเห็นคุณค่าของการที่ใครสักคนหนึ่งเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ของคุณ อันนี้คุณจะต้องทำและจะต้องทำทุกครั้งที่เจอกันด้วยซ้ำไป ซึ่งอันนี้มันเป็นพลังบวกนะคะ ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าคนที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์นั้น คุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้นั่งสมาธิค่ะนิ่งๆนะคะคุณจะมีคำตอบแต่ใจลึกๆอ่ะคุณต้องการใครสักคนหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันในสัมพันธภาพนะคะในการคบหากันคุณก็ต้องเป็นตัวของคุณเองแต่ในขณะเดียวกันคุณก็จะต้องไม่ไปบี้หรือไปขยี้เขามากจนเกินไปเพราะว่าบางทีการที่คุณไปถามคำถามเยอะจนเกินไปคำถามของเรามันอาจจะไปรุกรานเขาซึ่งคนบางคนเขาต้องการอิสระ ไปถามทำไมทำไมทำไมแล้วบางทีเขาตอบไม่ได้เขาอึดอัด ถ้าคุณต้องการรักษาสัมพันธภาพ ก็ กลับมาตรวจวิธีการสื่อสารว่าเราเป็นคนที่เข้มงวดเกินไปหรือไม่นะคะนี่คือ คำตอบของท่านที่เลือก ภาพหมายเลขหนึ่งและครูอ้อก็ Pick a Heart ต่อให้อีกเล็กน้อยนะคะเอาละค่ะสำหรับท่านที่ต้องการฟังในลักษณะของการเยียวยาความสัมพันธ์ให้ติดตามครูอ้อในอีก Account หนึ่งทาง YouTube นะคะชื่อครูอ้อชาเอ็มนะคะ Healing ค่ะนะคะซึ่งชาเอ็ม Healer ค่ะนะคะอันนี้แหละค่ะก็จะเป็นอีกช่องหนึ่งของครูอ้อนะคะเอาละ ตรงหรือไม่ตรงอย่างไรก็บอกครูอ้อไว้สักนิดนึงนะคะ จะตรงหมด 100% คงเป็นไปไม่ได้นะเพราะอันนี้มันจะเป็นแบบโดยรวมนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปค่ะ สำหรับท่านใดก็ตามที่เลือกดอกไม้ดอก B นะคะดอก B หมายเลข2นะคะดอก B นะดอกนี้เลยนะคะ ดอกไม้ดอก B เนี่ยนะก็จะเป็นดอกไม้ที่ดูแล้วมันก็จะสวยเนาะนะคะ ดูแบบตั้งใจประณีตค่ะ ท่านใดก็ตามที่เลือกดอกไม้ดอก B เนี่ย คุณเป็นคนที่ ไม่ง่ายนะ คือคุณเป็นคนที่จะไม่ออกเดทถ้าคุณไม่รู้สึกรักหรือชอบคนคนนั้นคือคุณต้องเหมือนแบบต้องเห็นกันมาสัก ระยะหนึ่งระดับหนึ่ง แล้วคุณต้องแน่ใจว่าคุณค่อนข้างที่จะชอบเขานะคะคุณถึงจะออกเดทนะ แล้วก็เพราะฉะนั้นคุณไม่ได้แสวงหามากนะคะทีนี้ เมื่อวิเคราะห์ภาวะจิตใจเนี่ยคุณเป็นคนที่ไม่ชอบคิดเรื่องความรัก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณมองความรักในด้านลบนะคะเรียกว่าคุณเป็นคนที่แบบพิถีพิถันมากๆนะคะคุณรู้ว่าชีวิตเนี้ยมันสั้นนักนะคะ แล้วก็การที่ไปแสวงหาความรักมันไม่ได้เป็นคำตอบสุดท้ายในชีวิตของคุณนะมันไม่ใช่เป็นเป้าหมายในชีวิตของคุณมากเท่าไหร่นักหรอกนะคะ คุณไม่ต้องการออกเดทเพียงเพื่อ จะได้มีแฟนจะได้แบบคนนี้มันรวยดีหรืออะไรคุณไม่ต้องการประโยชน์จากการออกเดทใดๆทั้งสิ้นค่ะแต่คุณต้องการหาคนที่รักคุณจริงๆนะคะ ซึ่งอันนี้มันแบบน่ารักเหมือนกันเนาะแล้วก็คุณจะเป็นคนที่ไม่สัญญาอะไรกับใครมันเหมือนจะเป็นแบบเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายปากแข็งนะ จะไม่สัญญาอะไรกับใครจนกว่าคุณจะแน่ใจว่าคนคนนั้นน่ะเขารักคุณอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นคุณอาจจะรักเขาฝ่ายเดียวก่อนก็ได้แต่คุณก็จะไม่ปริปากจนกว่าคุณจะคบไปสักระยะหนึ่ง จนคุณแน่ใจว่าคนคนนั้นเขารักคุณอย่างแท้จริงนะคะ คุณเป็นคนที่สุดยอดมากคือคุณเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง แล้วก็สามารถจะเติมเต็มความสุขได้ด้วยการทำงานอดิเรก นะก็เรียกมีอะไรทำนะ ไปที่ชอบที่ชอบมีที่ไปที่เรารู้สึกดีรู้สึกชอบนะคะก็มีเวลากับการทำงานอดิเรกมีเวลากับการทำสิ่งที่ตัวเองสนใจเพราะฉะนั้น คุณก็ต้องเมื่อยังไม่ได้เจอคนที่คุณรักคุณชอบคุณก็มีเวลาคุณก็มีความสุขได้ไม่ได้ไปแสวงหามันนะคะแต่ก็ไม่ได้ไปปิดกั้น คนที่เหมาะกับคุณนะคะก็คือ คนที่คุณรัก <laughs> มันก็ไม่ได้ง่ายนะที่คุณจะเจอแต่คุณเจอแล้วคุณจะรู้เองนะคะคุณจะไม่พบใครจนกระทั่งคุณรู้คุณเชื่อว่าคนคนนั้นเนี่ย รักคุณจริงๆคุณต้องรักเขาแล้วคนคนนั้นต้องรักคุณนะคุณจะไม่รักแบบฝ่ายเดียวเด็ดขาดไม่คบกับใครที่เป็นแบบสัมพันธภาพที่คุณรักเขาฝ่ายเดียว คนคนนั้นคุณต้องรักและเขาต้องรักคุณนะคะเพราะฉะนั้น คุณน่าจะเหมาะกับคนที่เลือกดอกไม้ดอกเดียวกันเนี่ยคือดอก B หรือดอก C ในดอกต่อไปซึ่งเดี๋ยวอาจจะต้องแอบฟังสักนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวขออนุญาต Pick a Heart ให้นะคะ Pick a Heart ก็คือครูอ้อก็มี การ์ดรูปหัวใจที่ครูอ้อวาดมาแล้วก็เอาใส่ไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ซึ่งครูอ้อไม่เห็นเราก็จะมาเนี่ยครูอ้อก็จะเห็นพร้อมกันนะคะมันได้รูปใบไม้ค่ะ รูปใบไม้เนี่ยมันก็จะสะท้อนถึง สีเขียวนะคะใบไม้เนี่ยมันก็จะมีหลายใบให้เลือกนะคะบางทีเนี่ยคุณอาจจะ เห็นว่าใบไม้อ่ะมันเหมือนกันหมด มันมีมุมมองเหมือนกันมันกันหมดว่ามันก็คือใบไม้สีเขียวจบ แต่จริงๆแล้วถ้าคุณฝึก ที่จะซูมมองอย่างละเอียดละเอียดคุณจะรู้ว่าดอกใบไม้แต่ละใบไม่เหมือนกัน การมองใครสักคนหนึ่งนะคะที่จะเข้ามามีสัมพันธภาพกับคุณถ้าคุณมองละเอียดละเอียดแล้วมองด้านดีๆนะคะมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกสนใจคนอื่นมากขึ้นก็ได้นะคะแต่การที่คุณไม่ได้สนใจใครมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดค่ะนะคะอันนี้ถ้าสมมติว่าคุณรู้สึกว่า มองแบบธรรมดามากเกินไปก็ฝึกที่จะมองด้านดีๆนะคะมองละเอียดละเอียดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็แทนที่คุณจะไปเขาเรียกว่ามุ่งกับงานอดิเรกอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาฝึกมองคนแบบนี้บ้าง ก็ดีเหมือนกันนะคะแล้วก็แต่บางทีเนี่ย มันก็อาจจะหาคนที่ ถูกใจหรือคนที่รักเราไม่ได้ คุณก็ไม่ได้เดือดร้อนค่ะนะคะ คุณก็ปล่อยวางอยู่แล้วนะคะ คุณก็ปล่อยวางอยู่แล้วนะคะ แล้วก็คุณรักการที่จะมีชีวิตอยู่ที่มีความสุข คุณรู้ค่ะ คุณฉลาดในการที่จะใช้ชีวิตให้มันมีความสุข และนี่เป็นคุณสมบัติที่ดีของคุณเลยนะคะ รักษามันไว้ค่ะ เอาละค่ะ นี่คือคำตอบของท่านที่เลือก ดอกไม้ดอก B นะคะ พอจะตรงไหมคะ ยังไงก็ แนะนำให้เพื่อนแฟนเราเนี่ยคบกันอยู่ก็ลองให้เลือกดูว่าเผื่อจะตรงนะ สนุกสนุกขำๆนะคะ แล้วก็อย่างน้อยก็รับพลังงานดีๆไปละกันนะคะ อย่าจริงจังมากนี่คือเล่นนะเล่นเล่น <laughs> ไม่ได้จริงจังนะคะ ไม่ได้เป็นการทำนายนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ อุ๊ย ไปแล้วเหรอ ต่อไปนะคะสำหรับท่านใดก็ตามค่ะ ที่เลือก ดอกไม้ ดอก C นะคะ ดอก C ครูอ้อก็เลือกอันนี้นะ คนที่เลือกดอกไม้ดอก C เลือกอันนี้ครูอ้อว่าตรงเขาบอกงี้ เป็นคนที่มีความสุขกับการมีอิสระนะ มีความสุขกับการเป็นโสดนะ คนที่เลือก C ส่วนใหญ่มีแนวโน้มที่จะเป็นโสดแหละ เพราะว่าตัวเองชอบรักอิสระ แล้วก็ชอบความโสด ทีนี้วิเคราะห์ภาวะจิตใจเนี่ย เป็นคนที่เขาเรียกว่า มีความสุขได้ด้วยตัวเอง แต่ก็ไม่ได้ไปแบบว่า เขาเรียกปิดกั้น หรือก็ ไม่ได้ถึงขนาดจะไปปฏิญาณตนว่าฉันจะไม่ออกเดทกับใครก็ไม่ใช่ นะคะ แต่ถ้าเมื่อเจอคุณก็จะรู้ว่ามันใช่เองแหละนะคะ ทีนี้คุณเป็นคนที่เข้าใจนะ แล้วก็ต้องการ อิสรภาพของการอยู่คนเดียว ข้อดีของการอยู่คนเดียวเนี่ยมีเยอะมากนะคะ คุณเป็นคนรักอิสระ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณตัดสินใจแบบนี้แล้วเนี่ย แน่นอนที่สุดค่ะ คุณก็จะคิดว่าเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นในสัมพันธภาพใดก็แล้วแต่ถ้าคุณคบกับใครแล้วคุณรู้สึกเสียเวลาคุณจะไม่อยากยุ่งด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็เอาเถอะ ถ้าคุณคิดให้ความสำคัญกับเรื่องเวลาถึงขนาดเนี้ย มันก็ดีแล้วที่คุณโสด แต่ถ้าโอเคว่าวันใดวันหนึ่งคุณอาจจะไปเจอใครสักคนหนึ่งที่คุณรักและเขารักคุณ คนเรามันก็ต้องมีชะตาที่ต้องเจอกันอยู่แล้วนะคะ เขาก็ต้องให้พื้นที่ในการที่จะให้คุณ มีอิสระเช่นเดียวกัน ก็ไม่ชอบการล้วงลูก จะไม่ชอบการที่จะมาละเมิดสิทธิส่วนบุคคล จะต้องมีเวลาส่วนตัวนะคุณต้องการเรื่องแบบนี้ เพราะฉะนั้นคนที่จะมาเป็นแฟนคุณ หรือคนที่จะมาอยู่ในสัมพันธ์ เขาเรียกว่าคนที่จะอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณเนี่ย ก็จะต้องเข้าใจแล้วก็จะต้องให้เวลาให้อิสระกับคุณนะคะ ทีนี้ถ้าคุณ พยายามต้องฝึกก็คือจะพยายามไม่คิดว่าการมีแฟนมันเป็นเรื่องยุ่งยากอันนี้ต้องไม่คิดมันจะได้ดูแบบเวลคัมคนดีๆเข้ามาในชีวิตเหมือนกันนะคะ คุณสามารถที่จะคิดถึงเรื่องของความรักความโรแมนติก ในทางบวกมากขึ้น ถ้าคุณตัดความคิดว่าโอ้มีแฟนแล้วมันยุ่ง มันยากมันลำบากมันลำบนมันเดี๋ยวมันนู่นมันนี่อะไรเงี้ยคุณต้องไม่คิดเรื่องนี้นี่ว่าเปิดใจสักนิดหนึ่งบางทีอาจก็ชีวิตคุณอาจจะได้เรียนรู้กับเรื่องดีๆบ้างก็ได้นะคะคนที่เหมาะกับคุณนะคะคือคนที่เข้าใจว่าการมีเวลาส่วนตัวเป็นสิ่งสำคัญคือต้องชอบแบบเดียวกับคุณนะต้องชอบเวลาส่วนตัวต้องมีความเป็นส่วนตัวประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้นคุณเหมาะกับการออกเดทคนประเภทนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีเขาเรียกว่าถ้าคุณมีสัมพันธภาพกับใครคู่ของคุณอาจจะออกแบบแปลกๆซึ่งอาจจะไม่เหมือนคู่ของคนอื่นจงอย่าเอามาตรฐานของคู่อื่นนะคะมาเปรียบเทียบ กับคุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคู่ของเราแตกต่างก็แตกต่างสิเพราะคู่ของคุณต้องการ เขาเรียกว่าอะไรนะคะต้องการความเขาเรียกว่าคู่ของคุณเนี่ยต้องการความพิเศษนะคะก็คือต้องการเวลาซึ่งกันและกันค่ะนะคะ ทีนี้คนที่เหมาะกับคุณก็คือการที่เลือก เข้าใจมีเวลาส่วนตัวนะคะแล้วก็จัดเวลาที่เหมาะสมมาพบกันโดยที่ไม่เป็นภาระคนที่เหมาะกับคุณคือคนที่เลือกดอกไม้ดอกเดียวกับคุณนี่แหละอะลองไปดูซิว่าเผื่อคนที่คบอยู่เลือกดอกไม้ดอกเดียวกันนะอะประมาณนี้นะคะขออนุญาต pick a heart ให้นะคะค่ะ คุณได้รูปมือนะคะ รูปมือเนี่ยมันก็คือสมมุติว่า ในความสัมพันธ์ คุณอาจจะรู้สึกว่าบางครั้งมันมีความห่างเหินกันเนื่องจากคุณเป็นคนรักอิสระมากต่างคนต่างรักอิสระ ลองหาอะไรที่จะลงมือทำร่วมกัน นะคะอย่างเช่นการจัดสวนร่วมกันแต่หมายความว่าอาจจะจัดกันคนละมุมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ให้มันสุดทางแล้วเนี่ยได้มีเวลาใช้เวลาร่วมกันในการทำบางสิ่งเนี่ยแหละเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการออกแบบกิจกรรมที่เหมาะสมเราจะได้ใช้เวลาด้วยกันแต่ก็ต้องใช้เวลาที่ไม่มากจนเกินไปเพราะทุกคนก็ต่างที่จะต้องมีเวลาส่วนตัวของตัวเองนะคะน่าจะโอ้ sorry ค่ะน่าจะประมาณนั้นนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่า เมื่อใช้เวลาอยู่ร่วมกันเนี่ยนะคะก็ ฝึกที่จะ connect กันแบบที่ใส่ใจดูแลพยายามอย่าแยกกันทำนู่นทำนี่พยายามทำด้วยกันหรืออยู่ในบริเวณใกล้ๆกันนะคะ อยากให้จดคำว่า sense of togetherness ค่ะสำหรับคนที่เลือกดอกไม้ดอก C นะคะ sense of togetherness ก็คือการที่เรา มีร่วมกันนะคะทำอะไรร่วมกันคิดร่วมกันเนี่ยต้องฝึกเพราะว่าบางทีเราต้องการอิสระนะมากจนเกินไปเพราะฉะนั้นการที่เป็นคู่อยู่ในความสัมพันธ์กับใครนะคะเราก็มีความจำเป็นที่จะต้องเหมือนจูนและทำอะไรร่วมกันนะคะแม้แต่การรับประทานอาหาร ถ้าเรารับประทานอะไรต่างกันอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องมาคิดร่วมกันว่าเราจะทานอะไรที่เป็นอาหารสุขภาพที่เป็นประโยชน์กับเราสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าจะประมาณนี้นะคะนี่คือ คำตอบของท่านที่เลือก รูปดอกไม้นะคะดอก C นะคะต่อไปค่ะเฉลยสำหรับท่านที่เลือกดอกไม้ดอก D นะคะ ท่านที่เลือกดอกไม้ดอกดีนะคะโอ้โหอันนี้เป็นคนที่จะสะท้อนถึงเป็นคนที่ต้องการที่จะอยู่ในความสัมพันธ์อย่างแท้จริงค่ะนะคะ เรียกว่ามีความต้องการเลยนะจะต่างจากดอก C เลยนะคะ ถ้าวิเคราะห์ทางด้านจิตใจเนี่ยคุณต้องการคบใครเป็นพิเศษค่ะเพราะว่าด้วยธรรมชาติลึกๆของคุณคุณเป็นคนเหงา นั้นต้องหาใครสักคนหนึ่งมักจะเหงาลึกๆโดยเฉพาะตอนกลางคืนจะรู้สึกเหงาลึกๆถ้าตอนกลางวันไม่ค่อยเหงาเท่าไหร่เพราะทำงานแล้วยุ่งอะไรเงี้ยนะคะ แต่ถ้าตอนที่ work from home อาจจะลึกๆอาจจะเหงาเหมือนกันอาจจะคิดถึงบรรยากาศของที่ทำงานก็ได้นะคะ คุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ เมื่อคุณสามารถได้พึ่งพิงคนอื่นหรือมีใครสักคนหนึ่งในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาไว้แชร์เอาไว้แบ่งปัน เวลาที่คุณจะคิดถึงความสุขเนี่ยคุณจะคิดถึงภาพของการอยู่กับครอบครัว การอยู่กับเพื่อนกับคนรักนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับชีวิตคุณค่ะ เพราะฉะนั้นการมีสัมพันธภาพมันทำให้สภาวะอารมณ์ของคุณมั่นคงเห็นไหมคะอันนี้คุณต้องการมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะมีความสุขมากที่ได้ออกเดท นะแต่ต้องระวังว่าใครก็ได้เนี่ยอย่าคิดเรื่องใครก็ได้เนาะ เพราะบางทีใครก็ได้มันอาจจะเป็นคนที่ไม่ใช่สำหรับเราเดี๋ยวมีโอกาสไปฟังคลิปแบบนี้แต่ว่ามันจะยาวมากขึ้นเพราะเดี๋ยวครูอ้อจะแนะนำวิธีการเยียวยาสัมพันธภาพของแต่ละประเภทให้ฟังใน YouTube อีกช่องหนึ่งของครูอ้อนะคะคือครูอ้อชาเอ็ม ฮีเลอร์ค่ะนะคะนั้นคู่ที่เหมาะสมสำหรับท่านที่เลือกดอกไม้ดอกดีนะคะก็คือจะเป็นคนที่ คุณก็คุณพร้อมปรับตัวโอเค คุณพร้อมปรับตัวเพราะว่าคุณเป็นคนที่เป็นผู้ที่รับฟังที่ดีเป็นคนที่มีเหตุผล นะคะแล้วคุณก็พร้อมที่จะปรับตัว แต่ว่าบางทีครูอ้อในอีกมุมหนึ่งของครูอ้อการที่คุณ ปรับตัวเองเยอะๆคุณอาจจะไม่เป็นตัวของตัวเองก็ได้แต่ว่าคุณก็ต้องยอมเพราะคุณต้องการใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะคนที่เหมาะกับคุณนะคะคือคนที่เลือกดอกไม้ดอก A แล้วก็ดอก D ดอกเดียวกับคุณเนี่ยแหละค่ะนะอ่ะลองดูนะคะขออนุญาต Pick a Heart ให้สักนิดนึงค่ะ โอ้อันนี้นะคะ สิ่งที่คุณจะต้องผีเสื้อเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ของการแปลงนะคะก็คือ transform นะคะสิ่งที่คุณควรจะต้องทำก็คือถ้าคุณรู้สึก ความขี้เหงาของคุณ มันรบกวนจิตใจคุณมากจนเกินไปต้องฝึกที่จะแปลงฝึกที่จะ transform ตัวเองจากคนขี้เหงาให้เป็นคนมีความเข้มแข็งทางจิตใจเพิ่มมากขึ้นไม่ต้องไปพึ่งพิงคนอื่นมากนักค่ะ อันเนี้ยมันฝึกได้นะคะแต่ลึกๆคุณอาจจะต้องการใครสักคนหนึ่งคุณอ้อไม่เถียงแต่ถ้าฝึกได้คุณจะมีอิสระที่จะไม่ต้องไปพึ่งพิงใครนะคะมีโอกาสลองฟังอีกคลิปหนึ่งที่จะเป็นเรื่องอันนี้แล้วครูอ้อจะอธิบายเป็นในเชิงของการเยียวยาสัมพันธภาพให้ละเอียดและลึกซึ้งมากขึ้นนะคะใน YouTube อีกช่องหนึ่งของครูอ้อคือครูอ้อชาเอ็ม ฮีเลอร์นะคะอ่ะลองติดตามดูนะคะแล้วก็ อีกสักนิดหนึ่งนะคะก็คือให้คุณฝึกความสมดุลอะไรที่คุณต้องไปพึ่งพิงกับคนอื่นมากจนเกินไป กลับมาสู่ความสมดุลคุณจะรู้สึกดีกับชีวิตมากขึ้นนะคะ บางคนเขาอาจจะไม่ได้ดีกับคุณที่คุณก็รักเขามากให้อภัยเขาไปค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็เริ่มใหม่นะคะ ครูอ้ออยากจะฝากว่าไม่ใช่คุณจะมีแฟนนะคือใครก็ได้นะ แต่มันต้องเป็นใครที่มันใช่และมันเหมาะกับชีวิตคุณนะคะ อย่าเอาความต้องการมาทำให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาแล้วกลายเป็นมาทำร้ายคุณทำร้ายจิตใจอะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะคะ ด้วยฝากไว้ด้วยความเป็นห่วงเดี๋ยวไปฟังยาวๆกว่านี้ในคลิปที่แบบเรามีการเยียวยากันโดยตรงเลยนะคะเป็นไงคะ พอจะตรงหรือไม่ตรงอย่างไรก็บอกไว้จะให้ตรง 100% คงเป็นไปไม่ได้เนาะฟังสนุกสนุกอย่างน้อยรับพลังงานดีๆไปนะคะ ช่วยกด subscribe ให้ครูอ้อสักนิดนึงนะคะกดไลค์กด subscribe กดตรงกระดิ่งเนี่ยแหละค่ะนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ